นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งโปรดเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.บ้านแคนคำหมู่17ตำบลไร่น้อยโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไร่น้อยหมู่ที่17 ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่28พฤศจิกายน2564ตั้งแต่เวลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
8 น.ถึง 17 น.โปรดเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวอบต.ไร่น้อยหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
17 บ้านแคนคำโปรดเลือก นางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3อยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์ 3
โปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี